สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนเนาะ ผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่วังคำชนครับพี่น้อง ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนี่คือ ฤาษีหน้าหลอดครับผมหลวงปู่ฤาษีหน้าหลอดเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับได้ยินข่าวว่า ครับปู่ฤาษีนพเก้าหรือว่า ปู่ฤาษีร้อยแปดครับพี่น้องสิมาเยี่ยมยามถามข่าวในวังคำชนคำชะโนดสองนี่แหละครับพี่น้องครับสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเมืองไปชมครับผม ปู่ฤาษีร้อยแปดเพิ่นสิมาเยี่ยมยามถามข่าวในว่างนี่แหละครับผมเพิ่นสิมาว่าจังไดชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม
เพราะว่ามาอยู่นี่ก็ บ่ได้เอาค่าตอบแทนโดนเว้นแต่ผู้ใดเขาเจ้าใจบุญ
โอ้แหวนคืองามแท้อันนั้นต้องประทานสมบัติให้เขาเลยเออนั่นน่ะ
เพื่อนก็ให้แค่ละผู้ เพิ่นให้
เขาถือป้นหมดแล้วอยู่คำชะโนดว่างันนี่ จนเขาบอกกลับบอกกลับว่าซั่นเออ
ตัดไปน้ำจะหาว่าปูนั่นเอาว่าคนละปากเลยเบิ่งปูให้ดูเวลาเลย ได้เกียรติ แต่ว่าบุญผลาเขามาย่ำใดห้วยได้ลบออกนี้ดิม้วนเขาเลยเลยไม่น่าเกลียด ครับผมถือกันไปแล้วแต่ว่าว่าว่าใกล้ๆกัน มาเด้อแม่ว่าพ่อว่าไงบ้านเนี่ยมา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 จุดธูป สมบัติที่อันอันผู้ขาบริวารปูญาอยู่เกี่ยวให้มันเป็นของจริงบ่
ของแท้
ฮะ
ของแท้
แท้เนี่ย
อืม
โอ้มันคือที่ขับเนาะคือที่ดังระเบิดเนาะยูทูบกับลง
อืม
เขียนให้คนก็เขียนยกนี้แต่ก่อนผมไม่ค่อยบอกเลย ยกนี้ไม่เอามาปล่อยเลยท่านมึงอยากดังโอ้ยอยากดังหรอกเขาจะมาค้อนตีหัว มันบอกเขาเนี่ยเขาจะค้อนนำ
เพราะว่าต่อไปคนสิ
ตัวเขาเป็นว่าปูปูว่ามา
ต่อไปคนสิคนสิหวนกลับขึ้นมา
นั่นละเพิ่นก็ว่าผมบอกว่ากลับขึ้นมาเหมือนเด้ผมบอกเลยเด้ออีกสิบห้าวันหรือหรือห้าสิบเอ็ดวันให้เธอกลับมาหาฉันนะฉันกลับไปพร้อมเด้ปูผมกลับไปพร้อมเด้ อีกห้าสิบเอ็ดวันหรือ สิบห้าวันเธอต้องได้กลับมาหาฉันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมานั่งมานั่งเลี้ยงแถวรู้ท่อทหารอดทนทั้งหลาย
มามามาเร็วมาเข้าไปว่า
ไปผู้ใดนั่งก้อนหมูถึกสองตัวผู้ใดนั่งลังผู้ใดนั่ง
อ่ะแม่กระถางจะละทูบอ่ะ เอาออกกระทูบออกมาแม่พูละหาพูละเก้าพูละเก้าละเก้า
เอาจับตัวคนละเก้า
พูละเก้าละเก้ามา
เดี๋ยวพอจับแล้วสิพาขอแล้วกัน
แต่ที่พาว่ามาขอเพิ่น
เบิดบ่เจ้าวันนี้ <laughs> หมดยามแล้ววันนี้
ปากบ่ออกเลย
ว่าออกอยู่ปูเบิดเก่าเบิดทั้งตัวบ่ได้ว่า ที่บ่จงไว้สั่งสาระเนี่ยบ่
งานเห็นบ่
กันย้อนกลับปูคือเก่าเจ้าปูกับเที่ยวหนีเบิดจากลูกจากหลานทั้งนี้สิบ่น้ำตาย่อยยี่คือเตาหนีไฟซะบ่ปู
บ่เอาหลายดอกเอาสองสามล้าน
โอ้อันต่อที่อยู่นี่คุยเด็ดนี่ก็จะได้ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วิสุทโธ
วิสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วิสุทโธ
วิสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
วันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วิสุทโธ
วิสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
นาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา แม่ย่าศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจา มหาราโภ ปิโยนาถา คันธาปาริตัง อายัง มหานาโค มีนามในโลกมนุษย์นี้ ชื่อยังบอกคนนี้ แต่วันนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน ได้มากราบไหว้ ได้มาถวายน้ำดื่ม ที่สะอาด น้ำแดงน้ำหวาน มาภูบุรี ทำมาคำพู องค์แม่ย่านาคีเวียง ไวยเทพเทวดา พญานาคทุกเหล่าทุกทุกพระองค์ องค์ปู่นาคา องค์ย่านาคี แม่ย่าต้อยศรีสุจิตา แม่ย่าต้อยศรีสุดาจันทร์ พ่อปู่ฤาษีนารอด พระเจ้าองค์ดำ แม่พระธรณี แม่พระคงคา บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน ขอน้อมถวาย น้ำดื่มที่สะอาด น้ำแดงน้ำหวาน น้ำผู้มากราบไหว้ ผู้มาบูชา ให้เป็นมงคล ให้มีสี ให้มีทรัพย์สินเงินทอง ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา หาลูกหาหลาน ให้อายุยั่งยืนนาน ตลอดกาลและนานเทินเอาอธิษฐานแล้วเอาเลยเด้อของกับเพิ่นเด้อ รถฝนตก กระเป๋าเด้อกระเป๋า เด้ออธิษฐานเอาเรื่องนี้ดอกไม้ถวายบูชา
อืมฝนตกพอดีครับ พี่น้องฝนลงมาพอดีครับ ครับ ฝนตกนะครับ
สิบห้าวันหรือ ห้าสิบเอ็ดวันให้เธอกลับมาหาฉันเพิ่นกลับบ้านเพิ่นบอกว่ากลับเอานะให้กลับมาหาฉันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คำพูดเพิ่นนะว่าจ่าที่เพิ่นสั่ง ที่แรกที่แรกเพิ่นมาจุด เพิ่นก็ได้เจ็ดคูณห้ามันกับเป๊ะ แค่สองมาจุด ก็ได้เจ็ดห้ากับเป๊ะ แล้วส่วนมากในงานคน คนที่สองก่อน แล้วก็ เป็น แล้วแล้วพอห้าเขากลับเพราะว่าเขาจะมา หนึ่งหันเด้อคนจุด มาแม่มาแม่ โอ้ เจ้าที่แหละ มีแปดมีแปดมีสอง มีคนทำมีคน มีห้ามีหนึ่ง มีสี่มีหกหกเจ็ดหกเนาะ สอง เรียกว่า ปูปูไทย เอาปากกาที่ปากกาวะ เอาออกมาเนี่ยออกมา ท่านว่าท่านมาขอสู้แม่ยาว่าต้องมีปากกาพร้อมมีโทรศัพท์ที่มาพิมพ์เอาพร้อม นั่น แต่ว่า น้ำสมอย่าเก็บทองมาเด้อ ไอ้บัวได้ซื้อรับนั่นแล้วว่าเก็บทองมาอีนี่นี่บนโลกเห็นดิ มันมันเปลี่ยนอยู่ดิ
เชื่อเชื่อเชื่อผู้มีปากกา
เอาเอาแม่เขียนก่อนแม่ เขียนก่อนน้องพี่เปียกนี่แหละแม่พับเนี่ยแม่ ผมมาก็แล้ว เขียนก่อนเนี่ยแม่ค่อยเขียนน้ำกันเราจะได้เพราะว่า เขียนแปด เขียนแปด แปดเขียนสองแต่เขียนสอง เออแล้วกระบาลนี่ค่ะเขียนทั้งเทิงอีกได้ไหม คือคือว่าแม่บ่บ่บ่ต้องถามหลายคำนะแม่คืออยู่ในหันได้บ่เบิ่งเอาเพราะว่ามันเป็นบ่ให้เว้าหลายคำ เพิ่นว่าบ่ให้เว้าหลายคำเว้าแต่กับ เพิ่นได้เพราะว่าเว้ากับกายเพิ่น แต่เฮาเนี่ยเฮาเป็นมนุษย์ธรรมดาซื่อๆนี่แม่บ่ต้องเพราะว่าหนึ่งบ่เชื่อเทพเชื่อเจ้าเนี่ยเฮาบ่บ่ต้อง ครับเขียนห้า เขียนหนึ่ง เขียนศูนย์วงเล็บเลยแม่สั้นล่างนั่นเจ้าสิซื้อหาหนึ่งเจ้าสิซื้อหาศูนย์ก็แล้วแต่เจ้า เพิ่นว่าอีกอีกไม่นานเด้อท่านจะเธอจะได้กลับมาหาฉันอีกสิบห้าวันหรือห้าสิบเอ็ดวันเธอต้องได้กลับมาหาฉันแน่นอนเพื่อนให้กลับไปให้เรานี่คือกลับมา ฟังเอาครบหมาย
ห้าสิบเอ็ด
นั่นละ
เพิ่นให้กลับน้ำ
เออเท่านั้น ก็ผมก็บอกนี่แหละบอกว่าฮักฮักฮักแก้ผมก็บอกว่าอีกไม่นานนะ ไม่นานแล้วท่านจะได้กลับมาหาฉันนะแต่บางคนแปลความหมายบ่ออก มาบานเนี่ยสิบูชาน้ำมนต์ให้ เอาดอกหยิบดอกไม้มาจากดอกดอกคูเนี่ยไป ไปลูกหลานผู้น้อยน้อยไปหยิบดอกไม้มาสิบูชาน้ำมนต์ใส่มือ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานบริวารขององค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์พ่อปู่ขุนวังองค์แม่ย่านาคีเวียงองค์ปู่นาคา องค์ย่านาคีแม่พระธรณีแม่พระคงคาบัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานจะขอบูชาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันมีฤทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าขององค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานให้เกิดนิมิตหมายดีงามณบัดนี้ด้วยเถิดพุทธังนิมิตังธัมมังนิมิตัง สังฆังนิมิตังขอให้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานเกิดนิมิตหมายดีงามที่แท้จริงณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ โอ้ยว่ามวนป่านนี้ก็ขึ้นไม่เบิ่งได้เบียงน้อยเมยาสีปทุมมาเมยานาคีเมีย เยี่ยวหมากช่วยช่วย เจ้าหวานช่วยช่วย ฮะ อาว่านี่ผู้ใดอายุแก่ก็มูยืนหัวแถว เออหลายก็มูผมจะเอาน้ำใส่มือให้รูปหนารูปตาขั้นบอกเอาขวดมาใส่เขาขวดมาใส่ผมเอาจะตักเอามาจะตักให้ก่อน ผู้ใดสิมีขวดสิตักให้ก่อนเอาขวดใส่แม่พอมานี่ขวดอยู่ใกล้ๆแม่ นี่ นี่ เนี่ย
ตัวนี้บ่
เออเอากล้วยใส่ อยู่นี่เพิ่นให้เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เบิดเพิ่นให้นับถือกันนับถือหรือหนากันให้กราบให้ไหวกันพ่อตาย
นะ เปิดหกสิบ เอาขวดน้ำมาเด้อ
พุทธังเกิดธรรมังเกิดสังฆังเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาหาลูกหาหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนหน้าบัดนี้ด้วยเถิด เอามาแม่พอ
ครับพี่น้องก็ศรัทธาสายบุญจากอำเภอน้ำโสมเนาะเดินทางมากับ
ไอ้ที่แท้ให้ดอกไหมแท้ให้ดอกแม่
พ่อปู่ฤาษีนพเก้าหรือว่า
ตรงกับข้าวตรง
ที่ที่เอาแท้
พ่อปู่ฤาษีร้อยแปดเนาะก็มาถึงช่วงท้ายพอดีครับพี่น้อง
ไว้แท้
ครับก็รับ น้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมโดยพ่อจำเนาะ
กล้วยกล้วยคืออะไร อันนี้พอตั้งไว้หันเนี่ยตั้งไว้
หลังจากนี้ก็
ตู้เงินตู้ทองกันเรื่องเล็กกันน่ะ
ก็เป็นพิธีอันเสร็จสิ้นครับผมมาขอโชคขอลาภ
ตั้งไว้สักวันเดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่มือ
กลับขึ้นมาเด้อ
ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธมยาศรีปทุมมาครับผม
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเปิด
กับโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่
แล้วมันก็อยู่กับนี่เด้ลูกเอ้ยมันอยู่มันเป็นอนิจจัง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
มันเป็นของไม่
สวัสดีครับ
แต่ว่า